ครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธี
บันทึกภาพครับ
ครับครับในการนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับก็มาถึงเบื้องต้น เคารพท่านประธานในพิธีทั้งหมดตรง ได้รับเกียรติจากท่านดร.ศักดิ์สิทธิ์ แร่ทองนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพร ครับและใน
ลำดับที่หนึ่งโรงเรียนบ้านบางตัดผมผู้ถวายพานพุ่มสาวชนทิชาสุประวิทย์ผู้เชิญพานพุ่มเงินนาง
ลำดับที่หกโรงเรียนประชานิคมสี่ผู้ถวายพานพุ่มนายศักดิ์ชัยกิมเสียผู้อำนวยการโรงเรียนประชานิคม
ลำดับที่เจ็ดโรงเรียนบ้านคำเจริญผู้ถวายพานพุ่มนายเอกชัยรัตนพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำเจริญผู้เชิญพานพุ่ม
ลำดับที่แปดโรงเรียนชุมชนบ้าน
ลำดับที่เก้าโรงเรียนบ้านยายไทยผู้ถวายพานพุ่มนางนวลศรีพงสมุทรครูโรงเรียนบ้านยายไทยผู้เชิญพานพุ่มทองนางสาวจิรพรชัยวิมลผู้เชิญพานพุ่มเงินนางสาวนวรัตน์พันเกื้อ
ผู้เชิญพานพุ่มทองผู้อำนวยการธรรมรัตน์เลิศประดิษฐ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเนินทอง ผู้เชิญพานพุ่มเงิน วาทีร้อยตรีวิชิตสุภวิทย์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลาดตะขบ
ค่ะลำดับถัดไปขอ
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ดร.ศักดิ์สิทธิ์ แร่ทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เครือข่ายสถานศึกษาท่าแซะหนึ่ง มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ณที่นี่ มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่แปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงและยั่งยืน ทรงสืบสาน รักษา และต่อยอดศาสตร์ราชา แห่งสมเด็จ ก่อให้เกิดโครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ และสร้างความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงแก่ประเทศชาติ ทั้งยังแก่ประชาชน ที่ประสบทุกข์ภัย ให้สามารถพ้นผ่านความไหวทั่วราชอาณาจักรในวันนี้ เปรียบเสมือนพระเมตตาที่ส่องสว่าง และให้ความอบอุ่นกลางดวงใจของปวงข้าพระพุทธปวงข้าพระพุทธเจ้า และเราประสบนิกรตลอดไป ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต น้อม ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพ มหากษัตริย์ ธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้ทรงดลบันดาลอภิบาลและประทานพร ให้ได้พระเกียรติคุณกระจรกระจายแผ่ไพศาล ทรงสถิตไป จากศิลปิการเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ชา ราชันชาติบุรี
พฤกษาชาติหมายถึงดอกไม้นานาพันธุ์ที่นำมากรองเป็นมาลัยชายขลุ่ยเพื่อเป็นเครื่องประดับและเป็นการเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์ในโอกาสสำคัญต่างๆจึงได้คำนึงถึงความงามคุณค่าและความสำคัญของมาลัยชายขลุ่ยจึงได้นำแนวคิดมาสร้างสรรค์ของสตรีชาววัง
นำแสดงโดย นางสุวรรณาเทพเต็มรองผู้ในการ
พระเมธิกาชยวรธนากิจ
นางสาวเมธินีมากประดิษฐ์
นางสาวสุธิดา
โดยว่าที่ร้อยตรีวิจิตรสุภวินผู้ในการโรงเรียนบ้านลาดตัดผม เราเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการแสดงถวายพระพรนะครับในโอกาส
อย่าบันทึกภาพครับสามสอง
การวิชิต สุภวิทย์นะครับท่านประธานเครือข่ายท่าแซะ พี่อาวุโสนะครับท่านธรรมทัศน์เรื่องผู้อำนวยการโรงเรียน เนินทองนะครับแล้วก็ท่านผู้บริหารโรงเรียน คุณครูแล้วก็บุคลากรรวมทั้ง ภาคีเครือข่ายโรงเรียนตชดนะครับแล้วก็ลูกๆนักเรียนทุกคน นะครับวันนี้ก็ถือ ถือว่าเป็น มงคลนะ ได้มาร่วมงานมงคลกับกลุ่มท่าแซะ นะครับถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีของประสบนิกรชาวไทย นะครับซึ่งโอกาสปีที่แล้วก็ได้ นะครับเชิญมาเป็นประธานในพิธีแล้วก็ปีนี้นะครับ แสดงให้เห็นว่า ยังไงก็แล้วแต่นะครับประชาชนทุกหมู่เหล่า ก็ยัง เทิดทูนสถาบัน นะครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับเพราะฉะนั้นพอเราเทิดทูน เป็นความรู้สึก นะครับ หลังจากเป็นความ สึกก็ไปสู่การแสดงออก นะครับเนี่ยวันนี้กลุ่มท่าแซะหนึ่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องได้แสดงออกก็ต้องขอชื่นชมนะครับชื่นชม ท่าแซะหนึ่งทั้งผู้บริหารโรงเรียนทั้งคุณครูแล้วก็บุคลากรทุกส่วนนะครับ
ทุกโรงเรียนนะครับได้โปรดยืน standby เพื่อที่จะถ่ายรูป